สาวๆ คะ เคยรู้สึกไหมว่าความสวยมันมีหลายแบบ e.p.t.q e.p.t.q แบรนด์ฟิลเลอร์ชื่อดังจากเกาหลีใต้เขาเข้าใจเรื่องนี้ดีเลยเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ เจนเย่ เมธิกา ที่มาพร้อมคอนเซปต์ชัดเจนในแบบฉัน ที่จะมาสะท้อนความงามในแบบฉบับของทุกคน ทำไมต้องเจนเย่ เพราะเธอคือตัวแทนของผู้หญิงยุคใหม่ที่มั่นใจในตัวเองกล้าแสดงออกและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ซึ่งตรงกับแนวคิดของ e.p.t.q ที่ต้องการให้ผู้หญิงทุกคนสวยในแบบของตัวเองไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่น บริษัท ST มาจำกัดผู้นำเข้า e.p.t.q ในประเทศไทย เผยว่าฟิลเลอร์ตัวนี้โดดเด่นด้วยคอนเซปต์ Premium and Natural Trusted เน้นคุณภาพและความปลอดภัยได้รับการยอมรับจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกว่า 60 ประเทศทั่วโลกเลยนะ โดยมีเป้าหมายหลักคือการสร้างมาตรฐานความงามที่เป็นธรรมชาติและปลอดภัย เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของทั้งผู้บริโภคและคลินิกต่างๆ งานเปิดตัวพรีเซนเตอร์จัดขึ้นเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ที่โซนอีเดน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ภายในงานมีคุณจิรวิทย์วิสุทธิยาน CEO และคุณธรรมพงษ์ตรีสิริพิสาร Co-founder พร้อมด้วยพันธมิตรและลูกค้าคนสำคัญมาร่วมงานมากมาย ไฮไลท์เด็ดในงาน การเปิดตัวเจนเย่ เมธิกาที่มาแชร์เคล็ดลับความสวยในแบบฉบับของเธอ ซึ่งเน้นความมั่นใจสวยเท่สง่างาม และเป็นตัวของตัวเอง โดยมีณภัทร ณัฐนนท์ปิ่นโรจน์กีรติรับหน้าที่พิธีกร คุณจิรวิทย์วิสุทธิยาน CEO อธิบายถึงเหตุผลที่เลือกเจนเย่ว่า เธอคือตัวแทนของผู้หญิงที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่เข้าใจในความสวยของตัวเอง เจนเย่จึงเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของความมั่นใจและความเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งสอดคล้องกับแคมเปญ Reflect You ที่เน้นย้ำว่าความงามไม่ได้ถูกสร้างขึ้นใหม่ แต่คือการสะท้อนสิ่งที่ดีงามในตัวคุณ มาเจาะลึกเรื่อง e.p.t.q กันหน่อยดีกว่า เป็นฟิลเลอร์ชนิดกรดไฮยาลูรอนิกที่ได้รับการรับรองจาก USFDA ผลิตและจัดจำหน่ายจากประเทศเกาหลีใต้ โดยบริษัท ST มาจำกัด ควบคุมการผลิตภายใต้มาตรฐานสากล European Pharmacopoeia เน้นคุณภาพของเนื้อเจลและความสม่ำเสมอของโครงสร้างโมเลกุล จุดเด่นของ e.p.t.q ที่ทำให้แพทย์ทั่วโลกไว้วางใจ โรงงานผลิตได้รับมาตรฐาน KFDA เกาหลี ผลิตภัณฑ์ได้รับ CE Mark สำหรับจำหน่ายในยุโรป กระบวนการผลิตควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวด คุณสมบัติพิเศษของเนื้อเจล โครงสร้างเจลมีความสม่ำเสมอช่วยให้รูปทรงคงตัว ค่าความหนืดและความยืดหยุ่นสมดุลเหมาะกับการใช้งานหลากหลายบริเวณ ผิวสัมผัสเรียบลื่นช่วยให้แพทย์ควบคุมการฉีดได้ง่าย e.p.t.q เติบโตอย่างแข็งแกร่ง ได้รับความไว้วางใจจากแพทย์ในวงการมากกว่าการโฆษณา มีคลินิก partner มากกว่า 300 แห่งทั่วประเทศ Consumer Awareness เพิ่มขึ้นกว่า 55%ในกลุ่ม Gen Y Z e.p.t.q ไม่ได้หยุดแค่ฟิลเลอร์ พวกเขามีแผนที่จะขยายตลาดไปยังประเทศเพื่อนบ้านเช่นเวียดนามและลาวผ่านโมเดล Clinic Collaboration Hub พร้อมวางกลยุทธ์การตลาดแบบครบวงจรทั้ง digital content Co-marketing และ Educational Marketing ผ่าน e.p.t.q Experience Academy เพื่อให้ความรู้เรื่องเทคนิคการฉีดที่ปลอดภัยและได้ผลลัพธ์ที่เป็นธรรมชาติ สรุป e.p.t.q กำลังก้าวไปสู่การเป็นแบรนด์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงทุกเจนให้สวยและมั่นใจในแบบของตัวเอง อย่าลืมติดตามข่าวสารดีๆ ได้ที่ Facebook Instagram และเว็บไซต์ของ e.p.t.q นะคะ คำถามชวนคิด คุณคิดว่าอะไรคือความสวยในแบบฉบับของคุณ มาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันได้เลย